สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ
ตำรวจทหารเข้มชายแดนป้องกันลักลอบเข้าประเทศครับ กลางดึกวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาพลตรีนฤทธิ์ถาวรวงศ์ครับผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกองกำลังป้องกันชายแดนและจุดตรวจร่วมภาคประชาชนนะครับในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเพื่อเน้นย้ำและให้แนวทางในการสกัดกั้นการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า รวมทั้งให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานให้ร่วมมือในการปฏิบัติงานด้วยความเข้มแข็งนะครับ ทางด้านพลตำรวจตรีชินวิทย์วิชัยธนพัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายก็ได้มีการสั่งการให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ออกลาดตระเวนตามพื้นที่ชั้นในเพื่อป้องกันการลักลอบเข้าเมืองของชาวต่างด้าวและผู้ที่เข้ามาในประเทศโดยผิดกฎหมายนะครับโดยเน้นย้ำกับทางสภ.ที่อยู่ติดกับพื้นที่ชายแดนเช่นแม่ฟ้าหลวงแม่สายเชียงแสนนะครับโดยเน้นพื้นที่ติดกับช่องทางธรรมชาติรวมไปถึงแหล่งชุมชนและบ้านเรือนของประชาชนอีกด้วยครับ
ทั้งคืนเหรอฮะเนี่ย
ครับ
แต่ก็สลับกัน
ครับเพราะว่าจะมีชุดชุดอันนี้จะเป็นชุดเช้าแล้วจะมีชุดที่ซุ่มอยู่ตอนทางสว่างเลยนะจะมีชุด
ยังอยู่ในพื้นที่เชียงรายนะครับผู้ประกอบการเชียงรายโอดครับลอบเข้าเมืองทำโควิดระบาดธุรกิจซบเซาลั่นดำเนินคดีไม่มียอมความครับ วันที่แปดธันวาคมหลังจากมีการโพสต์คลิปผ่านสื่อโซเชียลโดยผู้ประกอบการห้องพักแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงรายเนื้อหาตัดพ้อถึงกลุ่มลักลอบเข้าเมืองมาโดยผิดกฎหมายจนทำให้เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดในจังหวัดเชียงรายส่งผลให้นักท่องเที่ยวในที่จองห้องพักเอาไว้ในช่วงวันหยุดยาวในช่วงไฮซีซั่นหรือช่วงฤดูหนาวในจังหวัดเชียงรายยกเลิกห้องพักเกือบทั้งหมดทำให้เป็นที่สนใจในโลกโซเชียลนะครับโดยผู้สื่อข่าวได้ติดตามทราบว่าบุคคลดังกล่าวคือนายบดินทร์พัฒน์นิดเนินนนท์นะครับเจ้าของกิจการสิริชัยแมนชั่นกาล่ากาแลรีสอร์ทนะครับจังหวัดเชียงรายครับผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปตรวจสอบยังสิริชัยแมนชั่นพบว่าบรรยากาศทั่วไปค่อนข้างเงียบเหงามีเพียงผู้เช่ารายเดือนที่ทำงานในจังหวัดเชียงรายเช่าพักอยู่โดยประปรายนะครับโดยในส่วนพื้นที่ที่เป็นห้องพักแบบรายวันและในส่วนรีสอร์ทไม่พบว่ามีลูกค้าเข้ามาพักโดยสอบถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ทราบว่ามีการยกเลิกไปทั้งหมดทั้งมีการจองเข้ามาในช่วงฤดูหนาวเยอะมากเหลือเพียงแขกที่ walk in เหลือเข้ามาพักแบบรายวันโดยไม่ได้จองล่วงหน้าเพียงวันละ หนึ่งถึงสอง ห้องเท่านั้น นายบดินทร์ก็กล่าวว่าทุกวันนี้ผมมีห้องจำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าห้องห้องคืนละ สามถึงสี่ร้อย บาทแล้วก็ห้าร้อยบาทครับ ก่อนเกิดโควิดขึ้นจะมีนักท่องเที่ยวและก็ผู้ที่เดินทางเข้ามาทำธุระในจังหวัดเชียงรายจะมียอดจองประมาณ ห้าสิบถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากเกิดโควิดขึ้นทำให้ทางโรงแรมของเราได้โดนยกเลิกเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หลังจากเกิดปัญหาที่มีบุคคลลักลอบเข้ามาในประเทศอย่างผิดกฎหมาย และติดโควิดเป็นจำนวนมาก ซึ่งทางโรงแรมเราก็ไม่นิ่งนอนใจ ทางเรามีการพ่นยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดบิ๊กคลีนนิ่งภายในโรงแรม สำหรับเหตุผลที่ผมมาโพสต์ในโลกโซเชียลนั้นได้เห็นเพราะว่าเนื่องจากเกิดความโกรธครับ และเกิดจากความน้อยเนื้อต่ำใจ ที่ทำไมพบคนที่ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายไม่สำนึกบ้าง คุณแค่คนเดียว คนแค่จำนวนกลุ่มเดียวทำให้คนอีกหลายๆหมื่นคนต้องได้รับความเดือดร้อน อยากจะฝากถึงบุคคลทุกๆท่านที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมาย รบกวนช่วยมีมาตรการป้องกันแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคม โดยที่เข้ามาคุณจะไปทำงานหรือจะไปทำธุระธุรกรรมอะไรก็ตามนะครับ ในประเทศเพื่อนบ้าน อันนั้นผมไม่ว่า แต่รบกวนเวลากลับเข้ามาแล้วช่วยทำให้ถูกตามกฎหมาย อย่าลักลอบเข้ามาครับ เข้ามาแล้วคุณโดนจับได้ คุณอาจจะเดือดร้อนแค่คนเดียว แต่พวกผมคนที่ประกอบกิจการ คนที่ทำงานในจังหวัดเชียงรายจะเดือดร้อนเพราะคุณไปด้วยครับ
น้อยเนื้อต่ำใจ ที่ทำไม พวกคนที่ลักลอบเข้ามาอย่างผิดกฎหมายไม่สำนึกบ้าง คุณแค่คนเดียว คุณแค่คนจำนวนกลุ่มเดียวทำให้คนอีกหลายๆหมื่นคน ต้องได้รับความเดือดร้อน อยากจะฝากถึงบุคคลทุกๆท่าน ที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายนะครับ รบกวนช่วยมีมาตรการป้องกัน แล้วก็รับผิดชอบต่อสังคม โดยที่เข้ามากักตัว คุณจะไปทำงานหรือจะไปทำธุรกรรมอะไรก็ตามในประเทศเพื่อนบ้าน อันนั้นผมไม่ว่า แต่รบกวนเวลากลับเข้ามาแล้ว ช่วยทำให้ถูกกฎหมาย อย่าหนีเข้ามาเลยครับ เพราะถ้าเกิดคุณหนีเข้ามาแล้ว คุณโดนจับได้ คุณอาจจะเดือดร้อนแค่คนเดียว แต่พวกผม คนที่ประกอบกิจการ คนที่ทำงานในจังหวัดเชียงราย จะเดือดร้อนเพราะพวกคุณ
มาที่จังหวัดสระบุรีครับ ชื่นชมสองแม่ลูกเก็บเงินได้ สามหมื่นหกร้อย บาท แจ้งตำรวจตามหาเจ้าของครับ วันที่ แปด ธันวาคมที่สภ.เมืองสระบุรี จากกรณีวันที่ เจ็ด ธันวาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ พันตำรวจโทพัฒน์พดุงรัตน์ สารวัตรสอบสวนสภ.เมืองสระบุรีได้รับแจ้งจากนางน้อยทองนรินทร์อายุ สี่สิบ ปีและเด็กหญิงเพชรไพรินทร์นะครับอายุ ห้า ขวบ นักเรียนชั้นอนุบาล สาม โรงเรียนวัดเขาราชวนารามนะครับ อาศัยอยู่ที่จังหวัดสระบุรีว่าตนเองพร้อมด้วยลูกสาวได้เก็บกระเป๋าเงินได้ ซึ่งในกระเป๋าเงินครับบริเวณร้านโจ๊กถนนสุดบรรทัด ตำบลปากเพียว อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ภายในมีเงินสดอยู่ สามหมื่นหกร้อยสามสิบ บาทครับ พร้อมบัตร ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยหนึ่งใบ ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นของใคร จึงได้นำมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้กับเจ้าที่ตำรวจตามหาเจ้าของ ต่อมาไม่นานได้มีนายสะอาดพรหมเมืองเปราะเปื่อยนะครับ อายุ เจ็ดสิบสอง ปี อาชีพเก็บของเก่าขาย ชาวจังหวัดสระบุรีได้เดินทางเข้ามาแจ้งความว่าตนได้ทำกระเป๋าเงินหาย ไม่ทราบว่าหล่นหายตรงไหน ซึ่งภายในกระเป๋าเงินมีเงินสดอยู่ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ ซึ่งเป็นเงินเก็บจากการขายของเก่า ทางด้านเจ้าที่ตำรวจจึงได้ถามว่าเป็นกระเป๋าเงินแบบไหน ซึ่งนายสะอาดตอบว่าเป็นกระเป๋าแบบพับได้สีดำ มีรูปหัวกะโหลก เจ้าหน้าที่จึงได้นำกระเป๋าเงินดูว่าใช่กระเป๋าที่หล่นหายหรือไม่ ซึ่งนายสะอาดตอบว่าใช่ โดยบอกได้ถูกต้องว่าภายในกระเป๋ามีอะไรอยู่บ้าง ทางเจ้าที่จึงได้ประสานไปยังนางน้อยและน้องมิ้น สองคนแม่ลูกมาพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในวันนี้ เพื่อที่จะส่งมอบคืนเงินให้กับนายสะอาดนะครับ โดยมีเจ้าที่นั้นร่วมเป็นสักขีพยานครับ มาดูที่ความอร่อยและดูออกที่จังหวัดนราธิวาสครับ อวดดีมีอะไรให้อวดเมี่ยงปลาเผาบุฟเฟ่แห่งแรกของจังหวัดนราธิวาส ใครที่ชอบทานอาหารทะเลมาทางนี้ครับ เพราะเรามีร้านจะแนะนำแบบอวดดีอวดดีมาให้ลอง และรับรองว่าเป็นที่แรกของจังหวัดนราธิวาสที่เป็นเมี่ยงปลาเผาที่มีราคาถูกเพราะคิดแค่ราคาปลาเท่านั้น ผักเส้นน้ำจิ้มฟรีๆ แถมยังเพิ่มไม่อั้นนะครับ แบบกินได้จุท้อง เท่าไหร่อิ่มใจก็จุไป และถ้าลูกค้าทานไม่หมดทางร้านจะไม่คิดค่าปรับนะครับ คุณนูยีฮันตาเยะเจ้าของร้านบอกว่าตนเป็นคนที่ชอบทานเมี่ยงปลาเผามาก โดยเฉพาะร้านไหนที่มีผักมากๆ แต่พอไปดูร้านแต่ละร้าน ส่วนใหญ่จะจัดเป็นชุด ถ้าจะเพิ่มผักเส้นก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่ม เลยคิดว่าถ้าตนเรียนจบโทเมื่อไหร่ตนจะเปิดร้านเมี่ยงปลาเผาบุฟเฟ่ผักเส้นน้ำจิ้มไม่อั้น จนวันนี้คุณนูรุยีฮันก็เปิดร้านมาสองปีกว่าแล้ว และก็ประสบผลสำเร็จ มีลูกค้าตอบรับเกินคาด วันหนึ่งจะใช้ปลา หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัวต่อวันนะครับ มีปลาทับทิม ปลากระพง ปลาสบะ ปลาดุก ส่วนราคาก็จะถูกมากตามขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท น้ำหนักปลาประมาณ เจ็ดถึงแปด ขีด ราคา สองร้อยยี่สิบ บาท น้ำหนักปลาประมาณ เก้าถึงสิบเอ็ด ขีด และราคาประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท น้ำหนักจะอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า ขีดครับ ส่วนน้ำจิ้มรสเด็ดมีให้เลือก ห้า อย่าง มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแดง ซีฟู้ดเขียว น้ำจิ้มแจ่ว และกระเทียมเจียวน้ำมัน สูตรที่ทำทางร้านได้คิดค้นขึ้นมาเอง จากประสบการณ์ที่ตนเองนั้นชอบไปนั่งกินบ่อยๆ แล้วนำมาปรุงรสชาติให้แซ่บเปรี้ยวเข้มข้นยิ่งขึ้น ตามที่ตนเองชอบเลยอวดดีจัดไปแบบโคตรจี๊ดจี๊ดสุดๆเลยนะครับ ส่วนผักมีผักกาดขาว ผักสลัด ผักชีไทยฝรั่ง แตงกวาและใบโหระพาลูกค้าสามารถไปหยิบเองตามใจชอบ สุดคุ้มโปรโมชั่นพิเศษก็สำหรับลูกค้าเทศกาลต้อนรับปีใหม่นั้น อวดดีได้จากเมี่ยงปลาเผาราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซื้อ สอง ตัวในราคาเพียง สามร้อย บาทเท่านั้น แต่ละวันนั้นจำกัดวันละ สิบ ชุดนะครับใครที่สนใจก็พิกัดร้านอวดดีเมี่ยงปลาเผาถ้ามาจากวงเวียนหอนาฬิกาเลี้ยวซ้ายตรงไปทางโรงเรียนพิมานวิทย์เจอสามแยกตรงไปถนนพนาสนประมาณ สองร้อย เมตร ร้านอยู่ขวามือนะครับ ทางร้านยังมีทะเลเผาต้มยำไอติมและอาหารตามสั่งอีกด้วยครับ อย่าลืมพาคนที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งมาด้วยนะครับ เพราะว่าร้านนั้นเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกๆวันเลยทีเดียวครับ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ